ห่างจากกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดกิเลสพันห้ามีอะไรบ้าง ตัณหาร้อยแปดมีอะไรบ้างต้องไปเรียนอภิธรรมเถอะ เรียนนั่นจะรู้กิเลสพันห้ามีอะไรบ้างตัณหาร้อยแปดมีอะไรต้องเรียนอภิธรรม ที่เจที่ ที่เจที่เจ็ด พร้อมทั้งวาสนาพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้ ไม่มีกิเลสไม่มีโลภโมโทโสในน้ำพระทัยพร้อมทั้งวาสนา วาสนานั่นคือความเคยชินที่เคยปฏิบัติมาในอดีตชาติ อย่างพระสารีบุตรตามตำนานท่านบอกว่าเคยเกิดเป็นวานร เคยเกิดเป็นลิงหลายภพหลายชาติ แล้วท่านจะเดินข้าม ท้องร่องมา พอพอข้ามได้แต่ท่านไม่ข้ามท่านกระโดดกระโดดข้ามอย่างนี้ วันนี้สายลิงยังติดอยู่แต่พระพุทธเจ้าจะไม่มีเคยเกิดเป็นลิงเคยเกิดเป็นพญาช้างนิสัยนั้นจะไม่มี มีเฉพาะพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่เรียกว่าวาสนาความเคยชิน พระสารีบุตรครองจีวรครองจีวรจะไม่เรียบร้อยเปื้อยหน้าเปื้อยหลัง สามเณรน้อยอายุเจ็ดขวบเห็นท่านสารีบุตรอัครสาวกฝั่งขวา ครองจีวรไม่เรียบร้อยท่านก็มองตัวเองเอ๊ะไม่เรียบร้อยจริง ห่มจีวรให้เรียบร้อยแล้วก็หันมาถามสามเณรน้อยว่าอาจารย์ครับ เรียกสามเณรน้อยว่าอาจารย์อาจารย์ครับผมครองจีวรเรียบร้อยหรือยัง สามเณรน้อยก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วครับผม ท่านก็ว่าสอนตัวเองว่าเราเนี่ยแม้แต่เด็กอายุเจ็ดขวบมีสัญชาติในความเป็นบัณฑิต มาว่ากล่าวตักเตือนพร่ำสอนเราเราก็จะรับคำ ว่ากล่าวตักเตือนนั้นไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นลักษณะผู้มีปัญญาทำผิดแล้วก็ รู้ว่าผิดก็กลับตัวใหม่เป็นลักษณะของผู้มีปัญญาไม่ถือโทษ ไม่โกรธสามเณรน้อยที่มาเตือนว่าของจีวรไม่เรียบร้อย เพราะนิสัยท่านเคยเกิดเป็นวานรมาหลายภพหลายชาติอันนี้พร้อมทั้งวาสนา จะไม่มีนิสัยของ เสือนิสัยของลิงนิสัยของพญาช้างจะไม่มีในนามไทยของ มีเฉพาะพระพุทธเจ้าแต่ภาษาวกบางองค์เคยเกิดเป็น ลิงก็นิสัยลิงยังติดอยู่เคยเกิดเคยเกิดเป็นนักฟ้อน ราชกวดลานวัดก็แสดงอาการ ถือไม้กวดลำแพนคล้ายๆจะไล่ลำ แบบนี้ก็มีก็ วาสนายังละไม่ได้แต่พระเจ้าของเราละได้พร้อมทั้งกิเลส วาสนาหักหักกำกงแห่งสังสารจักรการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆไม่มี แล้วก็ไม่ทำกรรมชั่วในที่ลับ กรรมชั่วทางกายวาจาจะไม่มีในที่ลับแล้วก็ เป็นผู้ควรรับปัจจัยไตรยธรรมของประเทศและมนุษย์ เวลาเราสวดมีอยู่เก้าบทเราสวดเฉพาะบทแรก ก่อนอิติปิโสภควาอะระหังอิติปิโสภควาอะระหัง อิติปิโสภควาอะระหังภควาผู้มีพระภาคองค์นั้น อรหังเป็นพระอรหันต์ห่างจากกิเลสปัญหาตัณหาร้อยแปด ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงกรรมคงแห่งสังสารจักรการไม่ว่าแต่เกิดในภพภูมิต่างๆไม่มี แล้วก็เป็นผู้ไม่ทำกรรมชั่วในที่รับควรรับปัจจัยทายธรรมของถวยเทพและมนุษย์ อันนี้เป็นความหมายของคำว่าอรหังเวลาสวดไปก็นึกถึงคุณบทคุณธรรมของท่านน้อมมาไว้ในจิตในใจ ทำอย่างไรหนอเราจะเป็นผู้ห่างผู้ไกลจากกิเลสโลภโมโทโสในน้ำพระทัย มีโลภก็ให้โลภน้อยลงโกรธก็โกรธน้อยลง ริษยาตาร้อนคนอื่นก็ให้มีน้อยลง อันนี้น้อมพุทธคุณเจริญ พุทธานุสติ บทที่